แถวนี่ขาดเนาะขึ้นมาเลยเออทยอยมาเด้อใจเย็นๆโยมที่กำลังเป็นเจ้าภาพเด้ออย่าเหยียบกันตายเด้อถ้าจองผ่าทั้งอันเด้ออย่าเขาออกข่าวเด้อ อาตมามวนเห็นโยมเฮ็ดจังสีแล้วคือกันกับตอนเขาไปรับเงินเบี้ยยังชีพเป้ยผู้เฒ่าบนละก้นจมบ่อยากเข้าวัดบ่ไปดอกวัดเก็บขามันมือเขาแจกเบี้ยยังชีพอยู่ข้างหน้าตอดไปตอดไปยืนวัดมือก็ได้ <laughs> มันเงินเนาะเออเงินคำแก้วประสงค์หาแต่ผู้มันผู้ขี้ข้านหาได้แม่นบ่มันเงินคำแก้วประสงค์เขาง้อปลาขอดีจังได้ขอให้ไล่ส้น อ่าตอนนี้ก็รอเวลาเตรียมญาติโยมรอสักครู่ขออภัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับก็เหลือประมาณสักสิบกว่าท่านที่ มาช้าไม่ใช่มาช้าแต่จริงก็ตั้งใจมาแหละอาจจะอยู่ไกลโน่นอยู่อุบลราชธานีบ้านเกิดพระเดชพระคุณหลวงพ่อบุญมาวิสารโทอยู่สุรินทร์ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อไปเผยแพร่ธรรมะไปประกาศศาสนาก็ได้ยินรับทราบข่าวก็เดินทางมาเพิ่งมาถึงก็ไปเป็นเจ้าภาพผ้าอยากถือผ้าสักผืนอย่ามาทอดเวลาทอดอย่างเราทำประเพณีที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกวัดที่มีโยมก็อย่าลืมนะอย่าตกขบวนบุญพยายามติดตามสถานีวิทยุพยายามติดตามสถานี telephone ก็คือโทรศัพท์พี่หาพี่น้องหาน้องญาติหาญาติอย่าลืมเด้อไปหาเนี่ยเด้อไปหาเนี่ยเด้อบ้านนั่นมีบุญบ้านนี้มีบุญ บางครั้งสถานีอาจจะตกหล่นอาศัยโทรศัพท์พี่น้องรู้กันนี่แหละชักชวนกันไปทำบุญหนุนกันเอาไว้อย่างนี้แหละเขาเรียกว่ามีพลังสามัคคีคือมีพลังแต่ถ้าขาดสามัคคีสละอังคือการพัง ฉะนั้นสามัคคีเราจะเกิดพลังได้เพราะว่ามีผู้ใดอยากตัดนิ้วออกจากนิ้วบ่ออกมีผู้ใดอยากตัดขาเจ้าของออกบ่เต้นขาเดียวย่างกับบ่ย่างเลยตั้งตั้งตั้งไปกันสองขาย่างถนัดแปลว่าขามีความสามัคคีมือก็เหมือนกันนะถ้าตัดมือข้างหนึ่งออกมันก็ไม่ถนัดอีกนั่นแหละเคยเขียนหนังสือมือขวามือขวาเป็นยังไปเขียนหนังสือมือซ้ายมันก็จะเริ่มหัดใหม่แต่ถ้าเกิดความสามัคคีซึ่งกันและกันแล้วก็เหมือนญาติพี่น้องอโยมเดินเข้ามาให้เต็มเลยตรงนี้ตรงกลางตรงกลางผู้ใดมาตรงกลางสิบ่ได้กินข้างหมาเนาผู้ใดยังอยู่กับขอบผีหลอกสิหลอก คนโบราณเพิ่นมาเด้ <laughs> จะไม่เรื่องนั้นเลยจะมาใส่กันเบิดนั่นละเอออาจากนั้นตอนนี้รอเวลาญาติโยมท่านที่เดินทางมาแล้วอ่าเออโยม ไก่นี่ก็มาทั้งห้าหกผืนเลยมาทีหลังเนี่ยเอาคนมามามา อ่าส่วนด้านอาหารโอ้พอดีลงก็กำลังเอาอาหารโอ้พระคุณเจ้าขออภัยด้วยผมตอนนี้โยมกำลังมาเขาอยู่อ่าพลคนว่า บ้างไม่ประกอบไปที่นั่นหิวเขา เพิ่งมาเขาครับเดี๋ยวนี้แม่ครัวกำลังมาเขาครับอ่าไม่ได้ฉันง่าย <laughs> อ่าทางอาหารกำลังคึกคักญาติโยมที่นำอาหารอ่าหลายท่านหลายคนอยากทำบุญกับพระคุณเจ้าอาหารก็เตรียมพระคุณเจ้าดูแลด้านโน้นก็เต็มที่เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยวางแผนวางโปรแกรมเรียบร้อยอย่างทุกวัดเราก็จะ ไปหากันเนี่ยมันมีเราได้โยมวัดนี้จัดงานไปดูท่านถ้ามันดีก็เอามา apply apply คือการประยุกต์นะประยุกต์เข้าหากันทางพระเรียกว่าประยุทธ์โต ประยุทธ์โตก็คือการประยุกต์เข้าหากัน ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ อะไรที่ควรจะปรับปรุงอย่างแต่ก่อนหลวงพ่อก็นิยมอยู่ธรรมดาศาลาหลังเดียวหลวงพ่อก็อยู่ได้มาออกเผยแผ่ธรรมะแล้วบ่แม่นแล้วบัดแล้วผู้ขากะจิไปผู้ขากะจิไปข้าน้อยกะจิไปผู้ขากะจิไปเอาไปเอามาโอ้ยหลวงพ่อก็มือกายหน้าผากกูต้องสร้างศาลาใหญ่แล้วหาเงินใส่น้อ เขาจ้างมาล่ำเป็นแสนถวายพระสองร้อยโอ้ยแล้วงานวันศาลากูน้อ <laughs> อันนี้เพิ่นบ่บอกให้โยมฟังดอกว่าพระอยากได้ อ่าสายครูบาอาจารย์ผมบ่อยากได้ดอกเพราะว่าเงินซื้อผมไม่ได้เบิ่งแต่ละองค์ที่ล่ะซื้อได้บ่ล่ะเหลี่ยมมองปันเนี่ย ผมสิมาเกิดน้ำอยู่บ่โยม <laughs> ฉะนั้นก็อาศัยบารมีของโยมไม่แหละ นะเพราะว่าโยมมีโอกาสได้ทำงานได้ปลูกอ้อยปลูกมันปลูกเขาแต่ก็สงสารโยมไม่ดอกทำนาปังก็มีแต่ฟางกับหนี้ทำนาปีก็มีแต่หนี้กับฟาง คันนิมนต์พระประเทศกมลพระพลสั่งสอนไปนิมนต์พระบา นี้ หนีเง่าโยมเอ้ยพระจังได้ไปเพิ่มหนี้ให้โยม ไปเทศย่ำใดกับบัดนี้ หนี้สั่นคำเดียวก็บ่ว่าดอกบัดนี้จบเลยโยมก็หนีน้อยอันนี้บัดนี้ โอ้ยลูกหลานตายไปก็ยังมาเกิดเป็นลูกเหลนอีกติดหนี้ต่อ พระก็สมควรเปลี่ยนไม่ได้แล้วอย่าบัดหนี้ต่ออบัดรวยก็ว่าไม่แน่อันไหนโยมสิรวยก็ได้ <laughs> อาโยมค่อยๆทยอยมาเด้อ อ่า อ่าทางนั้นที่นั่งเก้าอี้โซฟาก็เท่าแก่ใจแอนคนเนี้ยใจใหญ่เท่าแก่ใจแอนที่ทางนั่งทั้งคนโอ้ปวดหลังหลวงพ่อบ่ไหวแล้วช่วงหลังๆนี่แบกหินหลายโอ้ย บัญชาการลูกน้องลูกน้องว่าเท่าไหร่ผมนี่ที่ว่าท่านว่าอันนี้ก็เป็นผู้มีบทบาทอีกคนหนึ่งเหมือนกันกับญาติโยมมาละเท่าๆกันเพราะว่าท่านก็ขอให้หลวงพ่ออยากได้หินวัดบริเวณอาณาจักรแถวนี้วัดไหนที่กำลังสร้างอยากได้หินโทรมาหาหลวงพ่อบุญมาเลยหลวงพ่อมาจัดการให้เอาจากรถเอาจากรถ นะเฒ่าแก่เพิ่นกับบริจาคเพิ่นบอกไว้เลยเพิ่นว่าเพิ่นการันตีเพิ่นปวารณาได้เลยเลยปวารณาเอาไว้ก็เลยประกาศได้แถวนี้หลวงพ่อ control ได้นะคนไปบ้านหน้าดอกไม้ก็หลายรถเนี่ยวัดหลายๆวัดน่ะหลวงพ่อไม่ขึ้นตรงว่าวัดไหนวัดไหนคอยเป็นลูกพระหลานเณร เป็นลูกพระพุทธเจ้าคนเดียวกัน นอกจากจะสิเป็นศาสนาอื่นลัทธิอื่นอันนั้นจังอันตรายเนี่ยของเฮาเนี่ยนั่งเป็นขมบอโยมตรงนี้ทำไมไม่มีใครตอดมาเลยจ้า แม่เข้ามาเลยเข้ามาเลย เดินมาเดินมาเออดูมืออาตมา อืมมาไม่ต้องอาย คันแก่ของแถวนี่สิได้ก่อน นะ โยมกับมักนั่งข้างๆเนาะเอาขยอยมาโยมนะ โยมไม่ต้องห่วงรองเท้าไม่ต้องเอามาก็ได้ไม่มีหายเลยเชื่ออาตมาเมื่อวานนี้หนึ่งคู่ไปแล้วของอาตมา ไม่หายของโยมไม่หายแต่ของพระไม่รับประกัน <laughs> อาตมาบยานหรอกครับอาตมามีหลายครูอ่าแม่นบ่มีอาตมาขันใจอีเปิมอยู่แล้วอาโยมเข้ามาคุณหมอหาบอกนั่งได้บ่เนาะคุณหมอเนาะคุณหมอเขานอกหน้านี่เนาะอ่าอามาโยมค่อยๆมานะทยอยมาขอเวลาอีก หกนาทีโยมหกนาทีเริ่มประกอบพิธีกรรมเลยนะอ่าเพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็พร้อมแล้วล่ะถ้าจะยืดเวลารอโยมโอ้ยถาเพิ่นก่อนอู้เจ้าภาพอู้เจ้าภาพหัวจะลงเครื่องบินอยู่ดอนเมืองอุดรถาก่อนเด้อพระก็เออเออ พระมารอโยมไม่สวยแต่ถ้าโยมมารอพระเป็นภาพที่สวยมาก อย่างเมื่อเช้านี้โยมตั้งใจใส่บาตรรอพระ แปลว่านั่นแหละสุดยอด ให้ผู้มีศีล รออันตรายแต่ถ้าให้คนธรรมดารอผู้มีศีลสุดยอดแต่ทุกวันนี้มันตรงกันข้ามจัดงานแต่ละทีที่อบตที่เทศบาลที่อำเภอนี่มีแต่พระไปรอโยมสิบิณฑบาตสองโมงนิมนต์ขนพระไปได้ตีห้าคนน่ะไปนั่งหาอยู่วอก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 อยู่โอ้ย มันพระนั่งนั่งพับเพียบพลิกซ้ายพลิกขวาโลกเก้าโลกสิบเอ็ดโลกสิบสองโลกสิบสามโลกสิบสี่โลกสิบห้าบ่เป็นแต่โลกเก้าโลกสิบกะมาโลกสิบสองกะมาโลกสิบสามกะมากินขาพระก็เลยเหตุงานบ่ค่อยได้โดนปันไดเห็นบ่พอขึ้นมาสี่สิบห้าสิบหกสิบปีเห็นบ่แต่ละองค์ยางเนี่ยเซ่แล้วเออ เออเออเหตุงานหนักหลายอ่ะ นั่นละฉะนั้นต้องถวายความสะดวกให้กับท่านเหลือเวลาอีกสี่นาทีนะคุณโยมนะที่อยู่กองอำนวยการให้รีบเร่งเร็วไว สี่นาทีอันมีคุณค่าสุดท้ายเราจะร่วมกันประกอบพิธีสืบเนื่องต่อไป มีการไหว้พระสมทานศีลและกล่าวคำถวายผ้ากฐินพร้อมด้วยสังฆทานพร้อมๆกันนะภัตตาหารพร้อมกันเสร็จสับเรียบร้อยเราก็จะ ร่วมรับ ฟังธรรมโอวาทจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เป็นประธานสงฆ์ที่ได้รับมอบหมายจากนั้นก็โยมรับพร และก็รับอาหารคุณพระคุณเจ้าก็เสร็จสิ้นภารกิจในช่วงภาคเช้าฉะนั้นตอนนี้ขอต้อนรับญาติโยมทุกท่านที่กำลังทยอยเข้ามาสู่ศาลาลานธรรมแห่งนี้เพื่อจะร่วมกันทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ วัดเทพนิมิตรบ้านเหล่าใหญ่บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วขอเจริญพรคุณพ่อมกทายกได้ดำเนินรายการต่อไปเจริญธรรม
นะครับสิได้ทอด ถวาย ผ้ากฐินทานนะครับ ที่แรกกับตอนบ่อยไหว้พระรับศีลซะก่อน นะครับ ก็เพราะว่า ก็ใส่เวลาล้นได้ก็ว่า บ่อยากนี่นะครับให้มันเด็กๆเขาจักหน่อย ครับคือสิพร้อมกันแล้วเนาะ ในลานถ้ำในศาลา
ขออนุญาตนะครับเด้อ
เออฮะ
ขออนุญาตขออนุญาต
อ่ะคือสิพร้อมแล้วบาทนี่ ครับตั้งอกตั้งใจนะครับไหว้พระรับศีลอ้าวกราบ อิมินาสกาเลนะ สังพุทธัง อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ เดี๋ยวก่อนบูชาก่อน อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะ ตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุกาสะมายังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตะ ติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง คัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมัง คัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิ ขังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมมนังนิธิตัง
สาธุอามพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขา สมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวรมณีสิกขา สมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉา เวรมณีสิกขา สมาธิยามิ
มุสาวาทานเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขา สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานานเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ กปมาทฐานา เวรมณีสิกขา สมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สาธุ อ้าวต่อไปนี้ก็สิได้ถวายองค์กฐินนะครับ ญาติโยมญาติธรรมผู้มีผ้า ก็ถือไว้ยกไว้ นะครับเอาผ้าไตรยก ผ้าถวายกฐิน ยกแง่ผ้า ได้ไปแค่นี้โบราณนะโบราณ ได้กองศิลมา